ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของการที่ประเทศจีนเนี่ยได้มีการกำหนดให้วัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สามารถเล่นวิดีโอเกมออนไลน์ได้ไม่เกิน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเข้ามาปราบปรามครั้งใหญ่เลยนะครับในวงการเกมของประเทศจีนซึ่งทางการจีนเนี่ยได้ประณามเรื่องนี้นะครับว่าเปรียบเสมือนยาเสพติดนะครับเปรียบเสมือนฝิ่นที่สูบวิญญาณนักเล่นเกมโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนและบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็กำลังหาประโยชน์จากเด็กเหล่านี้นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็มาว่าไปถึงประเด็นร้อนที่สุดในรอบสัปดาห์เลยว่าได้นะครับสำหรับเรื่องการเข้ามาจัดการแบนการเล่นเกมของเยาวชนชาวจีนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจเกมออนไลน์ในประเทศจีนเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่มากๆบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Tencent NetEase นะครับรวมถึง Nexon เองก็มีรายได้จากธุรกิจนี้อย่างมหาศาลนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการลงมาจัดการที่ถือว่ารุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ รัฐบาลจีนที่มาปราบปรามการเติบโตแบบก้าวกระโดดของธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายธุรกิจแล้วนะครับที่โดนไปไม่ว่าจะเป็น Alibaba อย่าง Ant Financial ของ Alibaba เองก็โดนไปนะครับรวมถึงแอปติวเตอร์ชื่อดังก็เพิ่งโดนไปเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้กำลังไล่เรียงจัดการทีละส่วนนะครับสำหรับรัฐบาลของประเทศจีนและแน่นอนนะครับว่าเกมก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการพัฒนาเยาวชนของชาติโดยเฉพาะในประเทศจีนซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับกับการเล่นเกมเพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมเกมเนี่ยมันกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับเหล่าเกม caster ต่างๆมากมายนะครับกลายเป็นธุรกิจแบบจริงๆจังๆมีรายได้เลี้ยงตัวได้แบบจริงๆจังๆนะครับในประเทศไทยเองก็เราจะเห็นได้ว่ามีการบูมของธุรกิจนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ในจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของหลายๆเกมแล้วก็หลายเกมเนี่ยดังมากๆมีผู้เล่นหลักหลายร้อยล้านคนเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับบริษัทเกมเหล่านี้บริษัทยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะ Tencent เองนะครับต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเกมเลยโดยเฉพาะนะครับซึ่งแม้จะทำธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่ารายได้จากเกมเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่ของพวกเขาธุรกิจหนึ่งเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเข้ามาจัดการแบบรัวๆของรัฐบาลจีนนะครับก็ทำให้เหล่านักลงทุนเนี่ยเริ่มขวัญผวากันแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มไม่มั่นใจว่ารัฐบาลปักกิ่งเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับทำให้ราคาหุ้นของบริษัท โดยเฉพาะที่มีการไปทำ ไอ พี โอ ในประเทศอเมริกาเนี่ยก็หุ้นลดลงเป็นอย่างมากนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันกลายเป็นความเสี่ยงระยะยาวไปแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนในการที่จะมาลงในธุรกิจเทคของประเทศจีนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจแห่งอนาคตนะครับเพราะว่า หุ้นเนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามาทำ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นในนิวยอร์กของประเทศอเมริกานะครับหลายบริษัทเองก็ได้รับเงินทุนไปเป็นจำนวนมากนะครับไปพัฒนาต่อยอดบริการของตนเองแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากนโยบายที่ชัดเจนมากๆนะครับตอนนี้นโยบายของรัฐบาลจีนเข้ามาจัดการควบคุมทุกอย่างนะครับทั้งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจความมั่นคงเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับมันทำให้การกระจายของรายได้เนี่ยไม่เป็นธรรมนะครับเพราะว่าเรา นักเทคโนโลยีนะครับนักธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีกันนับไม่ถ้วนนะครับในประเทศจีนแล้วก็อาศัยความที่รัฐบาลจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวบริษัทเทคโนโลยีที่มาจากต่างชาตินะครับโดยเฉพาะที่มาจากซิลิคอนวัลเลย์เองเนี่ยมีน้อยมากนะครับที่สามารถเจาะเข้าไปได้ในฐานผู้ใช้งานของประเทศจีนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพ่ายแพ้ไปนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ Facebook Google มีเพียงไม่กี่บริษัทนะครับที่สามารถที่จะเจาะเข้าไปในตลาดประเทศจีนอย่างบริษัทที่ทำฮาร์ดแวร์อย่าง Apple เองก็สามารถเจาะเข้าไปได้นะครับเพราะว่าคงไม่ได้ไปยุ่งกับข้อมูลส่วนตัวของประชากรชาวจีนมากนักแล้วก็ที่สำคัญ Apple เองเนี่ยก็เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินธุรกิจของพวกเขาหรืออีกบริษัทถ้าเป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีที่เป็นแพลตฟอร์มก็อย่างมีอย่างตัว LinkedIn เองนะครับที่เข้าใจวัฒนธรรมของท้องถิ่นมากกว่านะครับก็สามารถที่จะเติบโตในประเทศจีนได้ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก่อนที่จะมาโดนในธุรกิจเกมเนี่ย Tencent เองก็โดนจัดการนะครับจากเหมยถวนเตี่ยนผิงนะครับหรือตีตีชูสิงนะครับที่ก็มี Tencent เป็น นักลงทุนรายใหญ่เหมือนกันนะครับ Tencent ได้สูญเสียมูลค่าตลาดเนี่ยไปแล้วประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์นะครับนับตั้งแต่จุดสูงสุดของพวกเขาในเดือนมกราคมที่ผ่านมามันเป็นเวลา สิบ เดือนแล้วนะครับที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มจัดการทีละส่วนทีละส่วนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคงจะ โดนกันหมดนะครับธุรกิจเทคโนโลยีของประเทศจีน โดนมากโดนน้อยก็แล้วแต่ธุรกิจนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าบริษัทเหล่านี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าการปกครองของรัฐบาลจีนเองนะครับที่เป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งแน่นอนว่ารัฐเนี่ยก็ต้องเป็นใหญ่ที่สุดนะครับพวกเขาก็ต้องทำตามอยู่แล้วนะครับไม่มีใครมากล้าหือกับ ทางรัฐบาลจีนนะครับโดยเฉพาะมันเป็นคำสั่งโดยท่านผู้นำสีจิ้นผิงลงมาเองนะครับซึ่งก็คงจะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็คงมองเห็นเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่จะมาจัดการขั้นเด็ดขาดในปีนี้ซึ่งถึงกับใช้คำรุนแรงมากๆนะครับอย่างเปรียบเทียบเป็นฝิ่นนะครับที่มาสูบวิญญาณเหล่านักเล่นเกมเหล่าเยาวชนชาวจีนนะครับมันเป็นการเมาเมานะครับมองด้านหนึ่งมันก็คือการเมาเมาเยาวชนนะครับแล้วก็สูญเสียรายได้ไปเป็นจำนวนมากนะครับเด็กก็ต้องมาเติมเงินเติมเกมนะครับซื้อไอเทมต่างๆนะครับ รายได้จากเหล่าธุรกิจเกมเหล่านี้นะครับเราเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะให้เล่นฟรีแล้วก็ให้ไปซื้อไอเทมภายในเกมนะครับเป็นธุรกิจแบบฟรีเมียมซึ่งสามารถทำรายได้ในระยะยาวได้มากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าทาง Tencent เองเนี่ยก็ต้องมาตอบสนองด้วยท่าทีที่ยอมรับนะครับการตัดสินใจของรัฐบาลนะครับจะมีการจำกัดเวลาการเล่นของเยาวชนให้เหลือเพียงหนึ่งชั่วโมงในช่วงวันธรรมดานะครับและไม่เกินสองชั่วโมงในช่วงวันหยุดและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับและยังมีแผนที่จะห้ามซื้อของในเกมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีนะครับซึ่งอาจจะมีระบบที่จะมาป้องกันมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นอาจจะมีการติดตั้งระบบจดจำใบหน้านะครับสำหรับเกมบางเกมเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยใช้ ไอ ดี ของผู้ปกครองนะครับเพื่อซื้อสินค้าในเกมซึ่งทาง Tencent เองยังมองในแง่ดีนะครับว่าจากข้อมูลของพวกเขาเนี่ยในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบ ผู้เล่นที่เป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยคิดเป็นเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ของรายรับรวมของเกมออนไลน์จากในฐานผู้ใช้ในประเทศจีนของบริษัทนะครับแต่ตัวเลขนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องมาดูตัวเลขที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัยเด็กอยู่แล้วนะครับที่เป็นฐานผู้ใช้งานหลักนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็เหมือนในไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กทั้งนั้นนะครับที่จะมาเติมเงินในเกมหรือว่าใช้จ่ายจับจ่ายสินค้าภายในเกมนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่น่าสนใจนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญระหว่างซีกโลกฝั่งตะวันตกอย่างในอเมริกาในยุโรปนะครับกับประเทศจีนที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะมาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นการกระจายความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะครับอาจจะมีการเก็บภาษีอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับจากธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีนะครับที่มีรายได้จำนวนมหาศาลซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะมีการแบ่งปันให้กับกลุ่มประชากรกลุ่มอื่นๆนะครับเป็นการนำภาษีเนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชากรส่วนอื่นๆของประเทศนะครับที่ก็ต้องบอกว่าความเหลื่อมล้ำในจีนเนี่ยก็ยังมีอยู่มากนะครับในตอนนี้แม้ประเทศเนี่ยก็จะพัฒนาไปอย่างมากแล้วนะครับในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับว่านโยบายแบบไหนนะครับการปล่อยเสรีแบบตะวันตกหรือว่าการที่มาจัดการแบบประเทศจีนเนี่ยมันจะดีกว่าในระยะยาวจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจสำหรับเรื่องของการควบคุมเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกมนะครับถือว่าก็เป็นมุมมองที่สำคัญมากๆนะครับมีทั้งมุมบวกและมุมด้านลบนะครับมันเป็นสิ่งมอมเมาก็ได้นะครับมองมันเป็นอาชีพที่จะสร้างรายได้ให้กับ เยาวชนในอนาคตก็เป็นได้นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเองก็มีเยาวชนจำนวนมากนะครับที่สามารถเติบโตแล้วก็มาสร้างรายได้จำนวนมหาศาลจากธุรกิจเกมเหล่านี้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องของการแบนเยาวชนในประเทศจีนนะครับในส่วนของการเล่นเกมใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดลนะครับ แอท ที เอช เอ R A D H O L สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ